เอาสวัสดีครับพี่น้อง ว่ากันตอนเช้าๆ แล้วนะพี่น้องเนาะ มาบรรยากาศช่วงนี้นะครับ เหมาะที่จะพ่นปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับ มื้อนี้จะเอาปุ๋ยอินทรีย์น้ำคุณภาพสูงนะครับพี่น้อง ซึ่งมีทั้งไข่ มีทั้งน้ำซาวข้าว มีทั้ง EM มีทั้งนมสดนะครับ ปนกันที่ชาวทุ่งหมักไว้แล้วก็แจกสูตรพี่สูตรน้องว่าคุณภาพสูงนั่นแหละนะครับ เอามาฉีดพ่นดาวเรืองนะครับ เพื่อกระตุ้นการออกดอกนะครับ เพื่อกระตุ้นการออกดอก เพราะว่าดาวเรืองเฮาเริ่มจูมดอกแล้วนะครับ ต้องกระตุ้นจักหน่อย รู้สึกว่าดอกจากน้อยอยู่นะครับ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้นะครับ จะกระตุ้นให้ดาวเรืองออกดอกหลายแล้วก็ดอกดกนะครับ อ่ะ ลองเลยพี่น้องนะครับ อัตราใช้นะครับ อัตราการนำไปใช้นะครับ ก็ 4 ช้อนแกงต่อน้ำ 20 ลิตรเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะ อันนี้น้ำ 1 ลิตรนะครับ ก็จะชาวทุ่งจะใส่นิดเดียวนะครับ อย่าไปใส่หลายนะครับ เอาส่วนเฉพาะที่น้ำมันเป็นใสๆ เลยพี่น้องนะ จะเพิ่งไปคนเนี่ยมันตกตะกอนนะครับ 4 ช้อนแกงต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ก็จะชาวทุ่งใส่ประมาณจัก 5 ซีซีพอนะครับ นะ ไม่ได้ใส่หลายเลยพี่น้องนะครับ ใส่ซ้ำนี้นะครับ ฉีดพ่นช่วงเช้าๆ เนาะ เพื่อให้เขากระตุ้นการออกดอกของเขา อย่าทันให้แดดนะครับ อย่าทันให้แดดแก่นะครับ ฉีดช่วงนี้นะครับ อีกประมาณ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงกว่าๆ 2 ชั่วโมงกว่าๆ เนี่ย แดดก็จะเริ่มแก่ขึ้นมา ก็จะเป็นช่วงจังหวะพอดีกับที่ใบพืชเฮาเริ่มดูดเนาะ เริ่มดูดธาตุอาหารเข้าไป อ่ะ ว่ากันเลยพี่น้องนะครับ เอา นี่เป็นหัวฉีดแบบง่ายๆ พื้นบ้านพื้นบ้านจังหน่อย สูบเข้าไป ไปดูกัน อ้าย <laughs> ใช่ล่ะ นี่พี่น้อง ดาวเรืองอยู่นี่ อ๋อ นี่ใส่นี่ก่อนนี่ นี่ใส่นี่ก่อนเลยนี่ พยายามปรับให้พ่นฝอยที่สุดเท่าที่จะฝอยได้นะพี่น้องนะ เท่าที่จะละเอียดได้นะครับ เนี่ย นะครับ เอาเลยนี่ ว่าช่วงยายแก้วหดน้ำเปียกแล้วนะครับ ต้องฉีดพ่นหลังจากรดน้ำแล้วนะครับ หดน้ำให้ใบเปียกๆ แล้วเขาจึงฉีดพ่นนะครับ ลืมน้ำยาจับใบซะ เอาไปจับไปเจ็บหัวมาละ อ่ะ เพราะว่าใบมันเปียกอยู่แล้วนะครับ นี่ กระตุ้นการออกดอกนะครับพี่น้อง จะเฮ็ดให้ดอกดกดอกใหญ่นะครับ นี่ต้องเน้นฝอยจังซี่ น้องเน้นเป็นฝอยจังซี่นี่ ละเอียดละเอียดเลย เครื่องสีดเฮาบ่ต้องอันใหญ่ก็ได้นะครับ น้อยๆก็ได้ ส่ำนี้ ส่ำนี้ก็ได้ นี่ เอาให้ใบมันเปียกๆเลย ให้ชุ่มๆไปเลย ไป เอาคลิปอันนี้ นี่ก็หดได้พี่น้องนี่ เอาอันนี้เลยนะครับ นี่พี่น้อง ทั้งดาวเรือง ทั้งไอ้บานศอกบานซื่น หางหลอกหางลิงมื้อนี้ละ ใส่ได้เบิดนะครับ สีดได้เบิดเลย เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับ ผสมแล้วอัตราส่วนนี่ครับพี่น้อง น้ำพอดีเหลืองๆ อ้อยๆ จักหน่อยนี่ บ่แม่นว่าใส่บักเข้มข้นเด้อ เพราะว่าปุ๋ยน้ำเรานี่ก็ฮู้กันดีว่ามันเป็นกรดเนาะนะครับ ถ้าใส่หลายนะครับ มันก็จะไหม้เคลือบผิวใบนะครับ เฮ็ดให้ใบไหม้ใบเสียหาย ต้องเอาส่ำนี้นะครับพี่น้อง ให้มันค่อยกินไปนะครับ เป็นการพ่นปุ๋ยเสริมนะครับพี่น้อง เป็นการเสริมนะครับ เสริมปุ๋ยทางใบนะครับ ปกติทางดินเฮาก็ใส่ตามปกติอยู่แล้ว ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ เฮาก็เสริมทางใบไปช่วงเช้าๆ อากาศเย็นๆ ตอนเช้านะครับ อย่าทันให้แดดออกนะครับพี่น้อง อย่าทันให้แดดออก ถ้าแดดออกแล้วมันจะแห้งนะครับ การดูดซึมจะเป็นไปบ่ดีนะครับ ว่ากันเช้าๆ นี้โลดนี่นะครับ หลักการพ่นปุ๋ยอินทรีย์น้ำเช้ากับแลงเด้อพี่น้องนะนะครับ ช่วงเช้ากับช่วงแลง บ่แม่นพ่นเช้าพ่นแลงเด้ หมายถึงว่าช่วงที่เหมาะแก่การพ่นน่ะ อาจจะเป็นช่วงเช้าหรือเป็นช่วงแลงก็ได้นะครับ นะครับ 7 มื้อ 8 มื้อพ่นเทื่อนึงนะครับพี่น้อง นะครับ เป็นดอกแล้วก็พ่นได้นะครับพี่น้อง ปุ๋ยซุมนี้นะครับ บ่มีปัญหา จะพ่นไปเรื่อยๆ เป็นการกระตุ้นการออกดอกนะครับ ให้ออกดอกได้ดีขึ้น ให้เปียกๆ ไปเลยนะครับ ต้องหดน้ำซะก่อนนะครับ รดน้ำซะก่อนจั่งพ่นเด้อพี่น้องเด้อ ให้ใบเขาเปียกซะก่อนนะครับ เมื่อมันใบแห้งขอบๆ จะไปพ่นใส่เลยนะครับ เพราะว่าใบพืชมันจะมี อิหยังกันล่ะ มีไขนะครับ เคลือบอยู่นะครับพี่น้อง ต้องหดน้ำให้เปียก ให้น้ำซึมผ่านไขซะก่อนนะครับ ถ้ามีสารจับใบนำกะใส่ได้คือกันนะครับพี่น้อง แต่อันนี้บ่มี ลืมนะครับ พ่นเลยแต่ต้องรดน้ำให้เปียกๆซะก่อนรดน้ำให้ชุ่มๆซะก่อน มันคือกันกับเฮาใส่ไอ้ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำสลายดินดานนี่แหละต้องรดน้ำให้ซุ่มๆซะก่อนแล้วจังรดตามไปด้วยปุ๋ยสลายดินดาน นะครับจุลินทรีย์สลายดินดานนะครับเพื่อให้น้ำเป็นตัวนำพาจุลินทรีย์ลงไปอันนี้ก็คือกันต้องรดน้ำให้เปียกๆเพื่อให้น้ำเป็นตัวนำพาปุ๋ยเข้าไปนะครับ อย่าท่านให้แดดออกพี่น้องนะครับใส่เศร้าๆไปเลย เนี่ยให้เปียกๆไปเลยนี่ ผักกาดยายแก้วหดบ่หดดอกมันงามอยู่เนาะ ไปเปิ้งเสืองอยู่บ่ต้องบ่หดก็ได้หรอก บ่สีดก็ได้นะ อ่ะ สีดยังบ่ทันทั่วอยู่พี่น้อง <laughs> มาเราจะมาใช้กับ นี่แหละพืชผัก ไม้ดอกไม้ประดับประเดิมเฮาเนี่ยแหละนะครับ นี่พี่น้อง ต้อง ปรับหัวฉีดให้เป็นฝอยละเอียดมากที่สุดเท่าที่จะฝอยได้นะครับ ย้ำว่าต้องรดน้ำให้เปียกๆซะก่อนเด้อนะครับ ต้องรดน้ำให้เปียกซะก่อนนะครับ จึงจะพ่น ดาวเรืองที่ปลูกไว้นะครับก็จะดอกสวยดอกดก นะครับสีงามเนาะ โอ้เขือเทศเป็นดอกแล้ว เขือเทศพ่นในบ้านได้ทุกพืชนะครับได้กับทุกพืชเลย มังกรมังแกนมันจะเป็นต้องพ่นมาดอกเรียนมังกรเนี่ยครับพ่นเนาะดอกดาวเรืองนี่ นะครับ ครับพี่น้อง ปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตร เข้มข้นเนาะปุ๋ยอินทรีย์น้ำคุณภาพสูงนะครับที่ หมักให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งวาง10 กว่ามือที่ผ่านมานะครับ เมื่อกากน้ำตาลที่เขาหมักในย่อยสลายได้ที่แล้วเขาก็สามารถนำมาใส่ได้เลยนะครับพี่น้อง โดยการฉีดพ่นนะครับฉีดพ่น นะครับ5 มื้อ 7 มื้อ 8 มื้อ 10 มื้อฉีดพ่นเทื่อนึงนะครับพี่น้องเพื่อกระตุ้นการออกดอกแล้วก็เป็นอาหารเสริมให้กับพืชนะครับเป็นอาหารเสริมให้กับพืชนะครับ ใส่ร่วมกับปุ๋ยหมักทางดินนะหรือปุ๋ยทางดินนั่นเองนะครับพี่น้อง พ่นทางใบนี่เป็นการเสริมนี่เอาช่วงเช้าๆเนี่ย ซ้ำแดดพอท่านแก่เนี่ยได้เลยนะครับพี่น้องเนี่ย แดดเริ่มจะออกเนี่ยเอาพ่นได้เลยเนาะนะครับพ่นได้เลย นะครับ <coughs> อ่ะคลิปนี้ก็คงพอพี่พอน้องเพียงแค่นี้สักก่อนนะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับพี่น้องนะครับ อ่ะหลายท่านอาจจะสงสัยพ่นนอกจากดอกไม้ดอกเมยแล้วกับพืชอื่นในบอลได้กับพืชทุกชนิดนะครับพี่น้องบางคนบ่มีเครื่องพ่นเด้โอ้ยอยากได้อยากพ่นเด้แต่บ่มีเงินซื้อเครื่องพ่นเลยกับผสมน้ำหดเอานะครับพี่น้อง น้ำหนึ่งบัวหรือประมาณ10 ลิตรนะครับก็ใส่ตัวนี้เข้าไป2 ช้อนแกงเนี่ยนะครับคนๆๆให้เข้ากัน นะครับการใส่รถเอาเนี่ยบ่จำเป็นต้องไปตักเอาน้ำใส่ๆดอกคนขี้ตะเลมันขึ้นมากก็ได้นะครับเพราะว่า ฝักบัวมันหูใหญ่อยู่แล้วแล้วก็หดลงไปในดินนะครับ ลดลงไปทั้งดินทั้งใบนั่นแหละนะครับพี่น้องส่วนใหญ่แล้วเขาจะลงไปอยู่ดินนะครับเมื่อลงไปอยู่ดินนะครับก็จะถือรากพืชดูดขึ้นมา ในปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับนอกจากจะได้ธาตุอาหารแล้วเขายังมีจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิตนะครับก็จะไปเพิ่มจุลินทรีย์ในดินเฮ็ดให้ดินนั่นร่วนซุย ระบบการย่อยสลาย แร่ธาตุต่างๆก็ดีขึ้นนะครับพี่น้อง ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เขาใส่ไว้ในดินนะครับก็จะถือกลุ่มจุลินทรีย์กลุ่มนี้ย่อยสลายแล้วก็กลายเป็นฮิวมัสกลายเป็นธาตุอาหารออกมาให้พืชนะครับพี่น้องส่งผลให้พืชเจริญเติบโตงอกงาม นะครับบ่ต้องไปเพิ่มปุ๋ยเคมีถ้าเฮามีเรานี่แหละครับก็สามารถใส่แทนกันได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะกำหนดสูตรบ่ได้แต่ใส่ไปแล้วมันงามมันได้ผลก็โอเคเนาะนะครับบ่จำเป็นต้องไปกำหนดสูตรเท่านั้นเนาะจะได้สูตรนั้นสูตรนี้ มักปุ๋ยมักจะได้สูตรนั้นสูตรนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาก นะครับพี่น้องบ่ต้องไปกำหนดหัวมันดอกว่าแต่ใส่เข้าไปแล้วงาม นะครับพี่น้องใส่เข้าไปแล้วพืชผักเจริญเติบโตดินเฮาดีนะครับก็ใส่เลยนะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ที่นี่ก็พี่น้องครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับมื้อนี้ฟ้าวๆนะจังหน่อยบ่ทันได้ไปเปิดฮอตร้านเนี่ยนะครับเอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ